อันนี้พาอัญญาไป ซื้อไอติมนะครับหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้ว ดูว่านางจะซื้อ ไอติมได้ไหม เป็นไหม เข้าไปเลย โน่ไปเลือกเองเลย ไม่ก็จะเข้าไปอยู่ อ่ะเฮ้ย จะเอาอะไร เอาไหนล่ะ ฮะ ดูดิจะเลือกเป็นไหม ตกลงวันนี้วันครูหรือวันเด็กกันแน่เอา เออเอาหยิบเอาเลยเอายังไงเอาตัวไหนเออเอาตัวไหน สีไหนที่หนูอยากได้
จะเอาสี
โฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ เนสเล่ ก็เปิดดิเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
เปิดไม่ได้
เปิด นี่เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เลื่อนฝั่งนู้นด้วย เลื่อนขึ้น ตัวไหนล่ะ มีตัวไหนวะ ดูดิ เออทีดีอันดันไว้ดันไว้ก่อน ตัวไหนล่ะที่หนูจะเอา หลายอันเลยนี่ ตัวไหนล่ะไม่เป็นไร หนูก็ดันไว้เอาเอาเลยหยิบเลย ต้องได้เอามือดันไว้ช่วยนะครับไม่งั้นกลัวทับหัวนาง ตัวไหนล่ะ มีไหมล่ะ ตรงไหนล่ะ
อยากเอาตัวนี้
ตัวนี้อยู่ตรงไหนล่ะ มีไหมสีเขียว คือนางอยากได้อันนี้นะครับ แต่ดูแล้วในตู้มีไหม ไม่มี มีไหมล่ะ ไม่มีสีเขียวเลย สีเขียวอยู่ตรงไหน อ่ะดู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 มีปะดูดิ มีปะ มีไหมตัวไหน อันนี้ก็น่ากินนะครับ แต่ว่าอันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ก็น่ากินนะนี่ตัวนี้ หนูไม่เอาเอาอันนี้ อันนี้คืออะไร สีเขียวไม่มีนะลูก ใหม่ หรือจะใหม่ทุกอันใหม่แก่ทุกอันเอาหยิบเถอะอันนึง อันไหนดี นี่ไงอันนี้สิบห้านี่กล้วยมะม่วงนี่เอาไหมเออหนูหยิบเอาอันที่หนูชอบอะลูก เอาเร็ว อันไหนที่ชอบอันไหนที่อยากกินเอาอันที่อยากกินก็ได้อ่ะอันไหนหยิบเลย
อืมไม่ถึง
อันไหน
เอาเป็นเนี่ย
เอออ่ะหยิบหยิบถึงไหมแมนเนียนดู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  เอาเอาเอาหยิบเอาหยิบเอาถึงไหม ถึงไหมไม่ถึง ฮึบฮึบอันนี้นะครับที่นางอยากกินอ้าวถึงแล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อย ได้แล้ว
ป้าสิบแท่งเนี่ย
ฮะ
สิบแท่ง
สิบแท่งแท่งละเท่าไหร่ล่ะ มินเนี่ยนเท่าไหร่ไหนดูราคาดิ อันไหนตัวไหน
นี่ไงดิ
ฮะ ไม่ใช่แท่งละเท่าไหร่ สิบห้าเหรอ อ่ะอันนี้มีตังค์ห้าสิบได้สองแท่ง จะกินหมดเหรอ กินหมดเหรอ หมดไหม นั่น เอออ่ะอันนี้เอออ่ะไปจ่ายตังค์นี้ ไปจ่ายตังค์ เออให้นาย ไปจ่ายเอง
ไดโนเสาร์
ไม่เอาไดโนเสาร์มันกินไม่ได้ไม่ใช่ไอติม ก็เราสัญญากันว่าจะเอาไอติมไม่ใช่เหรอไปเรื่อยๆนู่นๆพี่เขาว่างแล้วไปเลยเดี๋ยวรอดูนางจ่ายตังค์ ดูว่าจะจ่ายเป็นไหม อร่อยไหมครับ นู่นนู่นนู่นพี่หนึ่งเดือนนึง เอาจ่ายตังค์ก่อนดิ เท่าไหร่ครับ ครับ ไปดิพี่หยิบเอาดิเอาตังทอนด้วยเนาะ ตังทอนกับพี่เขาเนาะ ปึ๊บ ได้ไหม ได้ไหม มา เอาหยิบไอติมกัน ได้ตังทอนมาแล้วหยิบหยิบหยิบ เสร็จภารกิจวันนี้นะครับ กินก๋วยเตี๋ยว นะครับหมด จาน เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบายกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะกัน บอกบอกบอกเพื่อนๆด้วยว่ารอติดตามคลิปต่อไปด้วย มาเร็วๆบอกเพื่อนๆเราชมติดตามคลิปต่อไปกัน เอาเร็วๆพูดดิ พูดก่อนไม่งั้นไม่ได้กลับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ
ติดตามชมต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ